I Love Thailand สนับสนุนโดย
ผมรักเมืองไทยครับ เพราะภาษาไทยเราไพเราะและสละสลวย ยิ่งดูรายการนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่า ภาษาไทยเราสนุกด้วยนะครับ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ สนุกมากเลย
รักประเทศไทยค่ะ เพราะคนไทยมีน้ำใจล้นหลาม เมื่อเกิดภัยมาก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดเลยค่ะ
หนูฮักเมืองไทยจ้า เพราะว่าบ่มีผู้บ่าวทั้งใดรอซ้ำผู้บ่าวไทยเฮาแล้ว
เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใคร
เรื่องสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่ง
ให้ความรักเป็นต่างๆให้เธอรู้
ข้างหน้าก่อนนะข้างหน้าก่อน ทำไมทำไมทำไม ให้ทุกทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้ก็ขอให้รู้ นั้นยังมีรัก
อยู่
รายการเพลงเปิด
ตอนนี้ขอให้รู้ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้
หมุนหมุนไปไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจ เพราะหัวใจ โอ้ย
อย่ายอมแพ้ดังๆหนัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆอย่าหยุดอย่าหยุด
เอะอะมะเทิงกันขนาดนี้มีความสามารถในด้านการร้องการเต้นกันขนาดนี้ พบกันตลอดทุกวันอาทิตย์นะคะกับ I Love Thailand มาแล้วนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
แต่ละคนเก่งๆกันทั้งนั้นเลย อยากจะให้กัปตันแต่ละทีมแนะนำผู้เข้าแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะจากกัปตันโก๊ะตี๋ค่ะ
ขอแนะนำคนแรกเลยนะครับผมท่านแรกบอกเลยว่าหนุ่มน้อยหน้าใส มาแบบมาแรงแซงทางโค้ง ตอนนี้เขาเป็นพระเอกที่ฮอตที่สุดในตอนนี้นะครับผลงานเยอะแยะมากมายขอเสียงปรบมือกระหึ่มล่ำลือให้กับน้องโอมคณิน และคนต่อมาคนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นหนุ่มสุนทรี อารมณ์ดีแม้แต่ แบบ บอกเลยว่าสาวๆนี่ วิขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเขานี่ถึงก็คอเคล็ดเลยนะ
เหลียวมอง
เหลียวมองใครวะ
อ้าว นึกว่าชื่นชอบ
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มสุนทรี เอ เอฟ รุ่นกรุแตกนะ น้องว่าน ธนกฤต
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษนะ ใครย้ายโอ่งออกมาไว้หน้าบ้านนะคะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนี่คุณนายลั่นทมร่างสุดท้าย
อ๋อ ร่างอืด
ครับผม
และคนต่อมาครับ
น้อง
เป็นดาราเขาเรียกว่าดาราใจบุญตัวแม่
ครับ
นี่ก่อนเข้าสตูมานี่แกเอาไม้กวาดมากวาดนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เกรงว่าจะเหยียบมด
อ๋อ
เป็นคนใจบุญ
ปกติเอาปากดูดเอาค่ะ
นั่นตัวกินมดค่ะ
อันนั้นจะมดแล้วครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่แม่ท็อปดารณีนุชครับ
สวัสดีค่ะ
ไปที่ อีกฝั่งหนึ่งบ้างกัปตันวิลลี่วันนี้มากับใครบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกัปตันโก๊ะตี๋
สวัสดีครับ
วันนี้คุณแต่งตัวได้หล่อมาก เหมือนเหมือนกับเอาผ้าคลุมตู้เย็นห้าคิวมาเลยฮะ
ค่ะ
บังเอิญบังเอิญไม่ใช่ว่าหนูเหมือนตู้เย็น
ครับ
ตู้เย็นดันทำมาเหมือนหนูครับ
อ๋อมาเป็นความผิดของตู้เย็นมาพบมาพบกับลูกทีมผมคนแรกของเรานะครับทางนู้นพระเอกแน่นอนที่สุดนะครับเรารู้ในประวัติการมาหมดแล้วว่าพระเอกทุกคน
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
เล็งไว้ก่อนเลย
พี่วิลลี่บอก
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ใช่มึงนะ
เขาไม่เทียบเขาไม่วัดกัน
อ๋อเหรอ
ต้องบอกว่ามันจะหนีไม่ได้จริงๆที่พระเอกทุกคนจะต้องใช้คำว่าเสียท่ากับนางร้าย ตรงนี้ฮะวางไว้แล้วครับคุณโอมครับกรุณาระวังตัวให้ดีกับเกมแรกของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณดาว พิมพ์ทอง วันนี้ผมเชิญ ผู้แข่งขันท่านนี้มาโดยเฉพาะเรื่องของกีฬา นักกีฬามหาวิทยาลัยดนตรีตายแน่โกตายแน่คนนี้ดนตรีเดินทางทั่วประเทศไอ้จิมชิมช้างจิมช้างเสร็จผมแน่
เออคนนี้เขา
กิก ดนัย คนนี้ครับผ่านงานมาโชคโชนในวงการบันเทิงความรู้รอบตัวนั้นมหาศาล
จบปริญญาจัตวาด้วย
จบปริญญาจัตวา
ยิ่งกว่าตรี
ลิเกเล่นไหม
เล่นมาแล้ว
เล่นมาแล้วคนนี้ไม่มีอะไรในประเทศไทยที่เขาไม่รู้
รู้หมดรู้หมด
นะฮะทุกซอย
ทุกซ่องทุกไปทุก
เฮ้ยทุกซอกทุกซอก
ทุกซอยทุกซอก
นี่เรานี่เราส่งกันเป็นเหมือนคณะเดียวกันเลยเนี่ย
ผมพูดไปจะบอกว่าทุกซอยทุกซอก
เออทุกซอยทุกซอกคุณเอ๋เชิญยิ้ม วันนี้เราจะเปิดศึกเพื่อดวลอะไรกันเหรอครับ
อ่าของรางวัลในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นของขึ้นชื่อที่ไหนก็มีไข่เค็ม
ครับ
แต่ถ้าเป็นสุดยอดของไข่เค็ม
อย่าบอกนะว่าคุณจะเอาไข่ชายามา
ไข่คุณชายาเราไม่อยากรบกวน
แม้พอบอกไข่คุณชายามีกลืนน้ำลายด้วย
เขาอยากกินไข่เจียว
ไม่ดิฉันกลืนน้ำลายเพราะว่าดิฉันนำไข่เค็มที่ถือว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะคะไข่เค็มที่นี่ไม่คาวไข่แดงเนี่ยสีสันสดใสรสชาติเข้มข้นนะคะคุณสามารถเอาไข่เค็มของที่นี่ทำเป็นขนมหวานบัวลอยไข่เค็มอร่อยนักหรือเราจะเอามาทอดเป็นไข่ดาวตอนที่ยังไม่เค็มจัดหรือแม้แต่ถ้าเราหมักไปนานหน่อยตอนที่เค็มจัดๆเนี่ยรับประทานกับข้าวต้มแค่เนี้ยอยู่ นี่คือสุดยอดไข่เค็มของประเทศไทยสูตรลับเฉพาะจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ทีมที่ชนะจะได้รับไข่เค็มไชยาทุกคน
แล้ว
อยากกินมากไข่เค็มไชยา
แล้วแล้วหนูจะบอกอา
อยากได้นะ
หนูกลับกลับเรียนบอกอาตุ๋ยและทางด้านทีมนู้นสักนิดหนึ่ง
ว่าไงฮะ
คือวันนี้เนี่ยหนูไม่ได้หนูไม่ได้มาเพื่อแพ้เลย ถ้าของขวัญเป็นไข่เค็มเพราะว่าคุณแม่ คุณแม่ชอบกินไข่เค็มมาก
ไม่ต้องเข้าไม่ต้อง
ซึ้ง
ร้องไห้แล้วดึงเศร้า
แต่อีแค่ไข่เค็ม
อ๋อ
ไม่ไม่ซึ้งจริงซึ้งปลอมเราดูออก
แม่
ซึ้งแสดงหรือว่าซึ้งจริง
เข้าเกมกันดีกว่า
เราเข้าเกมเอาสองคะแนนแรกกันก่อนดีกว่าตอนนี้เรามาเก็บสองคะแนนแรกดีกว่ากับเกมนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านดูคลิปวิดีโอแล้วถามคำถามทราบคำตอบแล้วกดตอบนะคะ
คู่แรกใครคะ
คู่แรกเป็นพี่โอมนะคะกับพี่ดาวนะคะ
ครับผม
ไปดูคลิปวิดีโอนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
เจ้านี่ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนเจ้านี่ ช้างกูคืนมา ช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน อย่า
หน้าก็ได้
อาครับ อย่าถามว่าว่าในเรื่องเนี่ยจาพนมพูดคำว่าช้างกูอยู่ไหนกี่คำ
เออไม่ได้นะ
ไม่เอาในเรื่อง
แทบว่าจะทั้งแทบว่าจะทั้งสคริปต์ทั้งเรื่อง
คำถามก็ยังอยู่ที่ ช้างอยู่ไหนเนี่ยแหละค่ะ ในเรื่องนี้คุณจาพนมออกตามหาช้างที่ประเทศอะไรคะ
อ่า
นี่ไงโอม
โอม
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 โอม โอมคือความหวังของพี่
อย่าให้
พี่บอกเลยว่าเราจะไม่พูดเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกๆของประเทศไทยที่ทำรายได้และโกอินเตอร์
ใช่
เราจะไม่บอกหรอกเพราะว่าคนไทยทั้งแผ่นดินรู้อยู่แล้วว่าถ่ายทำที่ประเทศอะไรตอบครับ
อ่าที่ออสเตรเลียครับ
เฮ้ยเฮ้ยเคยดูป่ะ
ใช่เหรอ
เคยดูป่ะ
ใช่เปล่า
นี่ทำให้น้องไม่มั่นใจแต่จริงๆแล้วมันก็ถูกแหละ ถูกครับผมออสเตรเลียถูกผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ เขาตอบแล้ว
ตอบแล้วเนาะ
ตอบแล้ว
ยืนยันนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่อง ตามท้องเรื่องเนี่ยคุณจาพนม เขาต้องไปตามหาช้าง ที่เมืองซิดนีย์ออสเตรเลีย สองคะแนน
สายตาไปด้วย
เก่งมากน้องเก่งมาก
ยอดเลยโอม
ไปที่รุ่นต่อไปเป็นคุณว่าน และคุณกิกนะคะ
ครับผม
ไม่ได้นะ
พี่กิกสบาย
นี่ถ้าเป็นเรื่องกีฬาก็น่าจะได้ทั้งคู่
ว่านกีฬาได้เลยฮะเพราะเรื่องฟุตบอลนี่สบายเลยครับผมชอบเล่นมากนี่ก่อนเข้าสตูมาก็ยังโทรไปเล่นอยู่เลย
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวครับคุณว่าน
ไม่ใช่
เราต้องเล่นด้วยตนเองเราโทรไปไม่ได้
ไม่ใช่โทรไปได้ก็โทรไปบอกเฮ้ยเพื่อนรอกูด้วยเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
เนี่ยต้องให้ต้องให้กัปตันทีมมาแก้ให้ตลอดเลย
นี่เวลาตอบคำถามต้องอย่ากำกวมนะคะต้องตอบให้เคลียร์แบบเมื่อกี้มันกำกวม
ครับ
ไปดูคลิปวิดีโอนี้กันดีกว่าค่ะ
เลย
คนเดียว
ฟุตบอลฟุตบอล
มาแล้วก็สู้ได้ดีมากครับ ตามกับฟรีคิกครับ ดุสิตกับหัวใจดำรงอ่อนตระกูลครับยืนอยู่
ชุดเก่าเนี่ย
อยู่ใกล้ๆบอลทั้งคู่ครับดุสิตไหลธวัชชัยยิงเลยครับโอ้โกลไทยครับโอ้ไทยชนะครับเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับโอ้โหไทยชนะครับโอ้เยี่ยมมากครับผ่านไปห้านาทีครึ่งครับโอ้ golden goal golden goal ครับไทยชนะครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับเชียร์เกาหลีใต้ตกรอบ
สงสารคนพากย์เลย
คงจะสะใจแฟนทั้งประเทศแล้วครับธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลครับโอ้โหทำได้ จริงๆครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับไทยว่าปาฏิหาริย์ไม่มีก็ไม่ได้แล้วครับเกาหลีใต้แพ้ไทยครับโอ้โห ไทยชนะครับไทยชนะสองประตูต่อหนึ่งหลังจากเกมในช่วงทดเวลาผ่านไปเพียงแค่ห้านาทีเศษเกาหลีใต้ร้องไห้ครับไทยเก้าคนเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับ นี่ครับเป็นประตูชัยครับ golden goal golden goal อย่างแท้จริงครับน่าสะใจที่สุดครับ
อุ้ยสุดยอด น่าสะใจมากเลยอ่ะ
วันนั้น
นี่นี่ได้ดูอีกครั้งยังขนลุกเลยนะ
เออ
หนูได้ดูอยู่แมตช์นี้โอ้โหแบบขนลุก
วันนั้นเราเดินไปปักซอยตามร้านของชำอะไรต่างๆก็จะเปิด
โอ้โหบอกเลยว่า
ทีมนี้
แผ่นดินไทยสะเทือนเงี้ยบึ้มบึ้มบึ้ม
เลย
จริงแม้แต่ผู้บรรยายยังถึงกับกรี๊ดลั่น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 ออกมา
คือพูดไม่เป็นมนุษย์เลยนะผู้บรรยายอ่ะโอ้ยเข้าไป บอกไม่ได้ไม่ไม่ไม่ตัวอะไร
ไม่สามารถ
ยังต้องทำหน้าที่ไงแต่ก็อยากดีใจด้วยแต่ก็ต้องทำหน้าที่ไงลำบากใจแทน
ไม่สามารถคุมความถี่ของเสียงได้เสียงเหินขึ้นไปยังไงสุดสุดวิสัยที่จะควบคุมจริงๆเพราะเราดีใจ มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะในวันนั้นนั่นก็คือการที่เราเอาชนะประเทศ
เกาหลีใต้
ในการแข่งขันนัดนั้นเนี่ยนะคะ มันคือฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม
เอ้ยใช่
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันนั้นเนี่ยนะคะไทยเราชนะเกาหลีใต้ในเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม คำถามก็คือ
ค่ะ
ไทย ชนะ โดยเหลือจำนวนผู้เล่นกี่คน
แท็กซี่มา
กี่คน
แท็กซี่มา
เอ้า
ไม่ทัน
แท็กซี่
อะไรอ่ะ
กี่ค่ะ
เก้าคนครับ
วันนั้นนะคะ แม้ว่าเราจะมีผู้เล่น เก้าคนแต่เราก็ชนะนะคะ
เฮ้ยใช่แล้วเอามาเนี่ย ชัดเจน
คือบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยฮอตมาก ดุสิตเฉลิมแสงนี่คือเป็นดีมทีมเอเชียด้วยตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าเขี่ยให้ธวัชชัยดำรงออกตระกูลยิง โอ้โหยิงปุ๊บหายเสียบ
โอ้โห
แล้วคือระยะต่อกันด้วยครับ
ไกลมากนะนั่นน่ะนั่นไกลมาก
ไกลมากไกลมาก
เดี๋ยวมาดูข้อนี้เป็นการดวลกันระหว่างพี่ท็อปกับพี่เอนะคะ
ครับผม
ไปดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้ย
โอ้ยตื่นเต้น
ดูดีๆนะคะ
ชอบ
เขาเล่นเรื่อง พี่เอกเขาเล่นละครเวที
อ๋อเหรอครับ
แล้วนางเป็นมือระนาดด้วย
โอ้โห สวยงามมาก
ๆแม่ข้อนี้หนูอยากตอบเลยบอกตรง
เมื่อกี้เราชมภาพยนตร์เรื่อง
โหมโรง
กันนะคะ โหมโรงเนี่ย มีเค้าโครงเรื่องมาจาก ชีวิตจริงนะคะ เป็นชีวประวัติ ของท่านผู้ใดคะ
เอาแกกดแล้วเหรอเมื่อกี้ถามแล้วเหรอคะ
ถามแล้ว
เอาไทยเขาตอบเถอะเผื่อเขาจะผิด
อ่ะ
ถ้าเขาผิดแล้วเราได้ตอบ
ถ้าผมผิดนะข้อนี้นะพี่ท็อป ท็อปอมขี้หมาบ้วนใส่หน้าผมเลยพี่
โอ้ยนี่ท้าทายกันแบบ
ผมยอมเปิดผมยอมเปิดเลยพี่ผมยอมเปิดจะไม่หนีไปไหนจะยื่นหน้าพี่บ้วนเลย
แกยอมเปิดแต่ฉันไม่ยอมอม
เชื่อคนยากพี่นะ ครับผมของใครใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นชีวประวัติของใคร
ของท่าน หลวงประดิษฐ์ไพเราะ ชื่อครูสอนเป็นลูกครูศิลป์เกิดวันเสาร์เดือนสี่ปีมะเสง
โอ้ย เฮ้ย
เขาเล่นละครเวทีเรื่องนี้ด้วย
เคยรับราชการซีสีจบจากธรรมศาสตร์
อืม
ชีวิตจะจะร่ำรวยขึ้นมาได้แกกระเสือกกระสน
เคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วความรู้ก็เริ่มเคลื่อนแล้ว
ถ้าในนี้มีอะไรผิดสักอย่างหนึ่งจะไม่ให้แล้วนะ
ไม่ต้อง
โอ้นั่นผิดเยอะเลยเอาแค่เอาแค่คำตอบแล้วกัน
ตอบว่าอะไร
หลวงประดิษฐ์ไพเราะครับ
อ้าว
พวกเขาเล่นละครเวทีด้วยเรื่องนี้
พอดีเลย
เข้าทางเลยนะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับเข้าโครงเรื่องมาจากชีวประวัติของหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั่นเองนะคะ
เฮ้ยผมบอกแล้วว่าสอง
นามเดิมของท่านก็คือสอนศิลปะบรรเลง
ลูกศิลป์
ต่อไปเป็นการดวลกันระหว่างกัปตันโก๊ะตี๋และกัปตันวิลลี่นะคะ ไปชมคลิปภาพยนตร์นี้ดีกว่า
อุ้ยมาเรื่องนี้อ่ะ เนี่ยเออ ชอบ
เอกจรยาวมาก
โอ้โห
ใช่ใช่
ยักษ์วัดแจ้ง
น้อยหลบซ่อนอยู่ได้ไม่เห็นหน้ากูจะต้องฆ่ามึงให้ตายวายชีวาในครั้งนี้
ของอยู่นี่
อยู่นี่เหมือนกันวะ
อ่าธงใจติโกไล่ครับ เป็นอะไรบอกมา
ลบ
ราคาฟังเลือกเลข
ไม่ต้องมาท้าตีท้าแทงหรอก สู้กันเมื่อไหร่ก็ยังได้ สู้กันในเฮียนเตียนกันไปเลยข้างนึงว่ายังไง
แน่ใจเหรอ
แน่ดูว่า
ว่าก็แสดงฝีมือ นี่
ปากปากขยับนิด
น่ารักอ่ะเคาะหัวที่ดูสิแต่ไปล้มที่นู่นเนาะ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในยุคนั้นจริงๆครับหล่นลงไปในน้ำปุ๊บมีเกี๊ยะลอยอยู่สองอันด้วย
เรือค่ะเรือ
เรือครับ
รองเท้ายักษ์รองเท้ายักษ์
เรือค่ะ คำถามอยู่อันนี้ก็แล้วกัน เมื่อกี้เป็นคลิปภาพยนตร์เรื่องท่าเตียนนะคะ
เออ
เป็นเรื่องของยักษ์วัดแจ้งที่ตีกันกับยักษ์วัดโพ คำถามอยู่ตรงนี้ค่ะว่า วัดแจ้งคือวัดอะไร
ไอ้คนไปที่แน่สมน้ำหน้าแน่
กัปตันโก๊ะตี๋
เน่ดูกัปตันผมดูกัปตันผมวัดแจ้งวัดอะไรเด็กอ่างทองตอบไปเลยลูก
วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร
นี่เน่เน่
ไม่รู้จริง
ไม่เสียแรงที่เคารพนับถือกันมา
โอ้แคปตัน my captain
วัดแจ้งที่เราเรียกกันนั้นจริงๆก็คือวัดอรุณนั่นเอง
กัปตันฉลาดอ่ะโอ้
ต้องยอม
กัปตันครับ
โอ้กัปตันฉลาดอ่ะ
มากครับ
ตอนนี้คะแนนเท่ากันนะคะ
มา
มาดวลกันที่ข้อนี้ว่าใครจะนำนะคะ
สบาย
ทายซิว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร โก๊ะตี๋
เฮ้ย
กดแล้วเหรอกดแล้ว
อะไรไป
นึกว่า
อะไร
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ให้เขาได้ร้องหน่อย
นึกว่าวงเล่นล่มเมื่อกี้ พี่ไปเข้าใจจากอะไรวะเมื่อกี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แช่แช่ถ้าเออโอ้
เขาเรียกลั่น
ลั่นเหรอ
เมื่อกี้ในใจผมมันมันมีบางอย่าง
เกิดขึ้น
เพลงอะไรเพลงอะไรว่า
ผมเดาว่าเป็นสุดๆไปเลยตึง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 
เออก็ได้
แต่ว่าผมรอไอ้แต๊ดแรกเนี่ยมันไปก่อนไง
พี่ว่าเพลงลูกทุ่งว่ะ
เออ
ถ้าคุณตอบผิดนี่เสร็จเลยนะ
อ่ะโอเค
ผมรู้เลยนะ
ตอบ ตอบโบรักสีดำ
ว้าย อยากจะหัวเราะภาษาอิตาลี มีเดิมพันไหมคุณโกะ
เอา
ถ้าใครแพ้ ถ้าใครแพ้ กินไข่เค็มด้วยต้องปอกเปลือกไหม
โอเคโอเค โอเค โอเค
โอเคนะ
โอเคพี่ว่าเพลงอะไร
ระหว่างคุณกับผม
อ่ะ
ทำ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 เป็นวง อีทวงไฟ เออ
ชื่อเพลง
ทำทำทำคนนู้นก็ดีคนนี้ก็ดีสโนไวท์
สโนไวท์
เอางี้
บอรักสีดำกับสโนไวท์ถ้าใครผิด รับประทานไข่เค็ม
เพราะเปลือก
โดยไม่ปลอกปอกเปลือก
ไม่ปอกเปลือก
ก็ได้
ผิดทั้งคู่ ไม่ทั้งคู่อ่ะ
เอาเอา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ จะบอกให้ว่าที่ตอบกันมา มีคนตอบถูก แต่ไม่ทำให้ใครได้คะแนนเลยเพราะมันคือสุดๆไปเลยนะคะแต่ทีมกัปตันวิลลี่ได้สองคะแนน
ไม่มีบ่น ไม่ทำเป็นเหมือนคนงอแงไม่มีแต่ ไม่มัวแต่นั่งทำสงสัยไม่มีเพลงใส่เกียร์เดินหน้าลุยเข้าไป ถ้าหากต้องการในสิ่งใดลุยไปไม่มียา สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยเธอเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปถึงใจ รักใครก็รักไปรักใครก็รักไปรักใครก็รักให้สุดๆ
ผมอยากเห็นสัญญาที่ให้กันไว้
เออ
เอามามามา
เอาจริงเหรอ
อมไข่
เป็นกัปตันทำอะไรต้องทำจริง
นี่มัน
โอ้โห
เอามาใกล้ๆ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เค็มเดียว
ถามทีมงานก่อนอันนี้ต้มหรือยัง
ต้มแล้ว
ต้มหรือยัง เออถ้าต้มแล้วพอ
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้เค็ม
แคลเซียมแคลเซียม
อร่อยไหม
มันต้องทำไง
อ๋อเหรอ โอเคทำแล้วทำแล้ว พอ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 
บ้าไปแล้ว
เราว่าคนจริงของพี่ปากใหญ่ เออ
โอ้โห การดวลกันของลูกผู้ชายเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้าดูซิว่าการสะกดคำเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายนำใครจะเป็นฝ่ายตามใน I Love Thailand โห